อ่า
original
อันอันนี้เขาเรียกว่าซอก ซอกแทรกไง
พี่ตูมพี่ตูมโทรโทรบอกเขาก่อนว่านะบอกบอกเขาล่วงหน้าว่า
ค่ะไปเลย
คุณเทวินคงแจ้งมาแล้วมั้งคะ
เพราะเมื่อกี้ไปบ้านเทวินไม่อยู่อ่ะ
คุณเทวินขออนุญาตว่าจะไปหาสลายยางออกมาอาจารย์ต้องเดินระวัง
อืม
ค่ะไปเถอะค่ะคุณไปเลยคุณไปเลยไม่มีปัญหาค่ะ
โอ้โหนี่ไม้หมอนรถไฟนะเนี่ย
ห้า
คุณเทวินก็คงแนะนำเขาบ้านเขาว่า สร้างให้ใครอยู่
การดูไม้
ใช่ค่ะเสียดาย เสียดายมาก
ประตูไม้ดีดีดูสิ
ใช่
โหดูประตูไม้อ่ะ
ยอดเยี่ยม
เคยเข้ามาครั้งสมัยเด็กๆเนี่ย หอมแล้วหอมแล้วได้กลิ่นแล้ว
อือหือไส้กรอกหอมจัง
โยมาด้วยเลย ไม่ได้ยินไหมอ่ะ
เปิดเปิดเปิด เปิดทรานซิสเตอร์
กำลังกำลังกลัวไหมค่ะอาจารย์
ค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
อากาศร้อนแบบเนี้ยลมระวัง
ดีนะ
วินาที
รู้
แตก
ข้างหลังกว้าง
เราจะเผลอไม่ได้จะเผลอไม่ได้
วินาทีเดียว
ค่ะไปเลยนะคะอ๋อท่านใช้กาบมะพร้าวนะคะ โอ้
หวานพวกกรุงเทพอะ
ค่ะ
ยังสั่งมาผมไม่รับอะเพราะอะไรผมยกไม่ไหว ผมรู้อะ
เออ
เออเนี่ย เนี่ยมัน
อ่า ค่ะ
ค่ะ
เส้นจม
ไม่ไม่ครูถ่ายนะเดี๋ยวจะไปยืนเหนือลม
ค่ะ
หอมมาก
อือหือ
โทษค่ะเฮียขาขอโทษ
เตาย่างของเฮียสุดยอดเลยค่ะ อือหือ
ทำเยอะขนาดนี้เลยเนาะ
เออ
โอ้โห
สุดยอดเลย
ยกเต็มยกไม่ไหว
ค่ะค่ะ
แค่นี้ยังสิบเอ็ดสิบสองโล
กับดาวผมก็หามาให้คุณได้เพราะโลกนี้ผมมีคุณคนเดียว
ค่ะ
ถ้าชีวิตจะหวานขนาดเนี้ย
โอ้ต้อง ต้องแทงอย่างนี้เลยนะคะไม่งั้นมันแตกใช่ไหมคะ
ก็หวานไปเถอะค่ะแต่ถ้าเรื่องของสุขภาพถ้าหวานเมื่อไหร่ก็คงไม่ดีแน่ๆโรคเบาหวานใครก็ไม่อยากเป็น
อากาศร้อนแล้วแตกง่ายครับแป๊บเดียว
ดูแลด้วยซาน
ค่ะค่ะ
ถ้าหน้าฝนอะ
ซีร้อยแปดพร้อมดูแลสุขภาพ
ย่าง สี่ห้าชั่วโมงอะ
ด้วยโสมซานซีเจียวกู้หลานเห็ดหลินจือและโสมสกัด
โอ้โห กว่าจะสุกเนี่ยนะคะ ค่ะ
กินแป๊บเดียว
วิธีรับประทานสำหรับผู้ที่มีน้ำตาลในเลือดเกินหนึ่งร้อยแปดสิบ
เรากินแป๊บเดียวเอง
บ้านหลังนี้สร้าง
ทาน
หอม
ประมาณ
ก่อนอาหารเช้า
หอม
นานละ
เย็นครั้งละหนึ่งแคปซูล
เฮียทำตั้งนานน่ะ
เคยมาสมัยตอนเด็กๆครั้งเคยเข้ามา
แต่สำหรับผู้ที่มีน้ำตาลในเลือดมากกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบ
ตอนนั้นตอนนั้น
ขึ้นไป
ตอนนั้น
ทานก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็น ครั้งละหนึ่งแคปซูล
สุขภาพดีห่างไกลเบา
ของทุกอย่างอ่ะ
ค่ะ
หวานด้วยซานซีร้อยแปดสมุนไพร
อืมเจ๊ทั้งคู่อ่ะเขาก็
สองคำจำให้ดีซานซีร้อยแปดสุด
เขาไม่มาสอนเราหรอก
ค่ะ
ยอด
แต่เรา
แล้วก็ทำไงคะ
สมุนไพร
เราปรับปรับเอ่อเรียกว่าดีดีกว่า
ให้ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตราซานซีร้อยแปดสมุนไพร
ดีกว่าของเดิม <laughs> ประยุกต์ใช้ ประยุกต์
ดูแลตัวคุณและคนที่คุณรัก
ยิ่งป้าแดงอ่ะเขานับ
<laughs> ค่ะ
ด้วยสมุนไพรตราซานซีร้อยแปด
เอ่อเรานับนับถือเพราะอะไรเหมือนแม่น่ะ
คำตอบที่ใช่
เข้าใจค่ะ
เขา
สำหรับคุณ
ค่ะ
แม่สองคนอ่ะ
เริ่มเลยวันนี้ตอนนี้
ค่ะ
สเออสามคนอ่ะ
ด้วยสมุนไพรตราซานซีร้อยแปดส่วนประกอบสำคัญได้แก่เห็ดหลินจือ
อ่าค่ะ เท่ากับท่านมีแม่สามคน
แม่บุญธรรมแม่
โสม สมุนไพรเจียว
ค่ะ
ผม
กุหลาน
ค่ะ
ผงซานซีและสมุนไพรอื่นๆทานเลย
แม่แม่ แม่จริงอ่ะ
และคุณจะประทับ
แม่จริง
เด็ก
ใจ
ด้วย
กับโคงกับข้าวเนี่ย
ตั้งแต่กระปุกแรก
ค่ะ
ในแต่เด็กเนี่ย
ซานซีร้อยแปดได้รับเลขสารระบบจากอย.
ค่ะ
ในชุมแสงก็สู้แม่ผมไม่ได้หรอก
ขึ้นทะเบียนอาหารปลอดภัยจาก
โอ
ผมกล้าพูด
สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาและมาตรฐานจี
้ค่ะค่ะ ค่ะอืม
เอ็ม พี ระดับโลก
อืม
วิธีรับประทานก่อนอาหารเช้าเย็นครั้งละหนึ่งแคปซูล
เอ้ยหัวป้าป้าหยิบนี่เขาเป็นอะไรนะป้าหยิบอ่ะ
ดื่มน้ำอุ่นตามหนึ่งแก้วสั่ง
อะไรนะ
ป้าหยิบอ่ะ
ซื้อหรือสอบถาม
ทำไม
เป็นเป็นอะไรกันเฮียหัวนะ
รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์จำหน่ายที่ใกล้
เป็นเจ๊
เป็นเจ๊แท้ๆเลยป่ะ
บ้านท่านบริการดีส่งฟรีถึงบ้าน
เจ๊บุญธรรมเขาเอาเจ๊เกีย
จะหยิบ มาเป็น
มาเรียน
อ๋อเจ๊เกียมาเลี้ยง
มาเลี้ยง
ศูนย์ แปด เจ็ด
แล้วเฮียก็เป็นน้องเจ๊
เจ็ด
อ๋อก็มาอยู่ด้วย
เกียร์
เก้า เก้า
กัน
อะไรทุกอย่างอะ
หก สอง
เขาสอนเราปุ๊บบอกผมเคยบอกอะ
สี่สามศูนย์จำหน่าย
ขออนุญาต
พวกไอ
ผลิตภัณฑ์ซานซีร้อยแปดสมุนไพรจังหวัดนครสวรรค์ตั้งอยู่ที่แยกจากไฟแดง
้ ข้าวต้มมัดดาลูกโยนอะ ที่ขายนี่เลย สู้แกไม่ได้แล้ว
เนี่ยหนูชอบไอ้อะไรของป้า
โรงเรียนนวมินทร์
จริง
หยิบ
สามร้อย เมตร ติด
แก
รีสอร์ทบ้านเพื่อนก่อนถึงวัดพระบางมงคล
แล้วนี่ พวกบางทีมาดู ผมยัง
บริการดีส่งฟรีถึงบ้านโดยดีเจ
เนี่ยคน วัด ชุมแสงอ่ะ
ยอดดี
ปล่อยแกเนี่ยเป็นลมเนี่ย
ค่ะบริการดีๆส่งฟรีถึงบ้านนะคะสำหรับศูนย์จำหน่ายของเรานั้นเปิดบริการทุกๆวันนะคะเจ็ดโมงเช้าจนถึงหนึ่งทุ่มค่ะ
ผม เอากลับแล้วผมบอกไม่ต้องเลยทีหลังนี่เด็ก ของกินเนี่ย ไม่ไม่ว่าทุกอย่างผมกล้าพูดอ่ะ
ตั้งอยู่ที่แยกโรงเรียนนวมินทร์ทางเข้าหมู่บ้านแดงซีหากิรีสอร์ทบ้านเพื่อน
ถามว่าถามไก่ดูดิ ยาอย่างหนึ่งไอ้ม่วงเนี่ย
ก่อนถึง วัดพระบาทมงคลนั่นเองนะคะ
ยังเนี่ยแค่สิบกว่าอยู่ก็ที่แห้งอ่ะ
สำหรับคุณผู้ฟังที่กำลังเดินทางผ่าน
โอ้โห
เรียนอะไร
จังหวัดนครสวรรค์
ท่านอาจารย์
ไม่
นะคะ
ค่ะ
สบายแย่
ได้ฟังเรื่องราวของสามสี่ร้อย
มี
นี่
แปด
เพราะอะไร
อาจจะเอ๊ะ
นี่
คลังคลังแสงค่ะ
ไม่เคยรู้นะ
บ้าน
เราจะเดินทางกลับ
<laughs> คลังแสง
เนี่ย
กรุงเทพ
เนี่ยเขาขอย
หรือเราจะไปทาง
ท่านก็ใจ
า
ภาคเหนือ
ทำ
เนี่ย
ค่ะ
ตัดสินใจเถอะค่ะวันนี้จะทำ
มาให้ผม
ท่านทำได้
ยิ่งไอเอก
ข้อง่ายๆในการ
ไอเอกกับน้อง
สะอาดเอี่ยม
แนะนำนะคะ
น้องสาวนะ
ดี
ทำอย่างแรกก็คือ
น้องออส ต้อง
จดเบอร์โทร
โอ้โห
มาตีหนึ่งตีสองอยู่หน้า
ไว้ค่ะคุณผู้ฟังนะคะจดเบอร์โทรไว้เลยนะคะก็คือเบอร์โทร
วัดอ่ะ เนี่ย
ไม่น่า
นี้
มา
เชื่อว่าใน
นะคะศูนย์ แปด เจ็ดเก้าเก้าหกหนึ่งสี่ศูนย์
ซอกเล็กๆจะมีบ้าน ที่
ค่ะ
น่าอยู่
ศูนย์แปด
แล้วก็น่า
ขนาดนี้
เจ็ด
อยู่ทีเดียวนะคะถึงแม้ว่าจะแต่ว่าเนื่องจากว่า
หกสองสี่ศูนย์ค่ะต่อสายโทรเข้ามาหาทีม
ตรงนี้โล่งนะคะ ก็
ขนม
ค่ะ
เลยทำให้เย็นเนาะ
ไอ้ไม่ใช่ขนมไอ้
ไม่ว่า
ลมโกรกตลอดเย็น
ยาแก้
ค่ะ
มากเลยไม่น่า
แก้
เย็นมากเลย
เชื่อเลย
ไม่สบาย
ตัวเมืองจังหวัด
ค่ะ
เย็นกว่าข้างนอก
นครสวรรค์
นี่แค่ช้อนเดียว
ที่สุดเลย
เห็นไหมคะ
เด็กหายทันที
แต่ก็ยังก็
โอ้โ
อืม
ทำได้ไหมทำเป็น
ห
นะ
ไหม
เนี่ย
นะคะ
โห
เราก็มีบริการ
เพราะว่าพอ
เตี๋ยกับแม่
จัดส่ง
พออยู่
เลย
ฟรี
ระหว่าง
ทางไปรษณีย์ค่ะ
อาคารอย่างนี้นะคะลมมันก็
อ๋อไม่ไม่ไม่ได้เรียน
และอย่างที่บอก
จะตก
รู้ไว้ใช่ป่ะ
นะคะแต่ละ
ลมตก
ค่ะตกมาที่
พื้นที่แต่ละจังหวัดนะ
อื
ที่ตรง
คะ
เนี่
นี้เนี่ย
ม
ยต้นมงต้นไม้เนี่ยนะ
สุดยอด
เนี่ย
จะเป็นภาคเหนือก็หลายจังหวัด
อยากได้นะเนี่ยเป็นร้อยร้อยต้นนะผมให้
ทางภาคกลางก็หลายๆจังหวัดแม้แต่
ไม่เคยได้ขายแล้วเนี่ย
ในส่วนของกรุงเทพมหานครนะคะก็ยังมี
อืม
เนี่ย
มีต้นอะไร
ศูนย์จำหน่ายของ
มะม่วง
บ้างอะน่ะ
ซานสี่ร้อยแปดเพียงแค่คุณในเขตพื้นที่ไหนโทรเข้ามาถามนะคะทางทีมงานเจ้าหน้าที่ก็จะได้บอก
มะม่วงเนี่ยผมกลัวอย่างเดียว เนี่ย มันมันตายเนี่ย สามร่วมสามสิบปีแล้ว
ศูนย์จำหน่ายตาม
อืมเป็น
มะม่วง
ไปรษณีย์
บ้านที่ดี
ตายเนี่ยไม่เคยเลย
ศูนย์จำหน่ายของซานสี่ร้อยแปดทุกวันนี้
เป็นบ้านที่ดีมาก
ค่ะ
นะคะ
ถูก
เนี่ย
โอ
แต่ที่นี้
้
แก้ความดันนะ เด็ก
ถ้า
ออกดอกนี่นี่ฉันดู
ต้นมะม่วง
อันตราย
ดอกสวย
ค่ะ
เพราะว่า
จากประเทศจีน
ถ้าถ้าลมแรงนะคะ
เออเด็กผมให้ให้เป็นสิบสิบบ้านนะเด็กพวกมาถ่ายรูปด้วยเด็ก
เพราะเพราะมะม่วงนี่มันมันไม่มีแก่น
ใช่ค่ะ
มากเท่าไหร่นะคะนะ
พวกคน มาเลย
ที่จริง
ที่ออกเด็ก
เมื่อ
โค่น
มัน
ตาย
นะคะ
ย้าย้อยมานะเนี่ยเด็กตั้งแต่เดือน
แล้วอะไรแล้วนี่ โอ้แต่ว่ายังว่า
พฤศจิกาปุ๊บมันจะออกดอกสวยเด็กถามไอ้
<laughs> อยู่ตรงนี้ รถเทศบาลก็เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้ค่ะ
อะไรนะ
น่าจะต้อง
อันตราย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ช่วยช่วยอะไรนะคะ
นี่มันจะออกสีขาว
ต้องต้อง
ค่อยๆลานนะคะ
ออกย้อย
เริ่ม
ลาน
มาอย่างนี้
ลานออกมาค่ะ
ทีละหน่อยตัดทีละ
พวกเห็นเลย
นี่เขากรานกราน
ท่อน
แต่นี่
ไว้ ขอบ
หน้าหน้าร้อนอ่ะ
อืม
อืม
ขนาดผมนี่ต้องคุมนะ
ก็ได้ อืม
อืม
เนี่ยเดี๋ยวหน้า
ถ้าหาก